สวัสดีค่ะ พบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะ คลิปนี้กิน กุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนดองซีอิ๊วและปูดองซีอิ๊วค่ะ สั่งมาแบบเป็นเซตเลย มี เมนูง่ายๆ เพราะสั่งเอง <laughs> เขาอัดมาเลย เย็นเจี๊ยบ มาครบเซต อันนี้น้ำจิ้มค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมมาเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วก็มีนี่สลายว้าย สลายห่อ และข้าวญี่ปุ่น ร้อนๆ อันนี้ตาลเอาไปเวฟอีกรอบหนึ่ง เพื่อความอร่อย นี่ หอม มา มาดูดิมีอะไรบ้าง อากาศร้อนสู้ด้วย เย็นๆ <laughs> กินกับอะไรซ่าๆ เข้ากัน ชื่นใจ เดี๋ยวแกะน้ำจิ้มก่อนค่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ในเซตเขาก็จะมี ไอ้กุ้งดองแซลมอนดอง ปูดอง พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวญี่ปุ่น แล้วก็สลัดค่ะ ส่วนผักสลัดเตรียมมาเอง <laughs> อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด อีกถ้วยหนึ่งตาลคิดว่าน่าจะเป็นน้ำดองของแซลมอน เดี๋ยวเทน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนี่ อันนี้ไม่ใช่คลิปทำอาหาร คลิปแกะอาหาร เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มค่ะ ไปเปรี้ยวจัง แกะกล่องแรกค่ะ อันนี้เป็น กุ้งดอง อ๋อ เขาซีลมา ต้องเทน้ำก่อน อ๋อ ซีลมาอย่างดีไม่มีหก โอ้ เทเลย โอ้ให้กุ้งเยอะอยู่นะ นับก่อน ถ้วยหนึ่งมีสอง สาม ประมาณสิบตัวค่ะ นับแบบยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ เดี๋ยวกุ้งแกะแค่ถ้วยเดียวก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด อันนี้เป็นปูดองค่ะ น่าจะเป็นปูม้า เปลืองพลาสติกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้ปูม้า อ๋อ เทเลย โอ้โห รีบกินแล้วจะไปดูธี่หยด <laughs> วันนี้ธี่หยดเข้า Netflix ยังไม่เคยดูในโรงค่ะ คิดว่ามันน่าจะเข้า Netflix นี่แหละ ก็เลยรอดูใน Netflix กับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากดูคือ อ่า สัปเหร่อ แต่เดี๋ยวก็คงเข้า Netflix คาดการณ์ อันนี้แซลมอนค่ะ แซลมอนเขาแยกน้ำดองมา แต่เขาไม่มีกระเทียมเนาะ กระเทียมแบบหั่นลงไปด้วย แต่ชอบกินกระเทียม ไม่ บางร้านจะมีกระเทียมใส่มาให้ด้วย นี่อันนี้น่าจะเป็น น้ำดองของแซลมอน เทลงไปเลย <laughs> โอ้ เปลี่ยนมุมมา มา เดี๋ยวชิมน้ำดองก่อน อืม ซอสดอง เกาหลีค่ะ หวานๆ เค็มๆนิดนึง อืม เหมือนกันเลย อืม แต่น้ำดองอร่อยนะ ไม่เค็มมาก ปกติตันเคยซื้อมาแล้วมันเค็มไม่อร่อย แต่อันนี้ผ่านอยู่ แต่น้ำจิ้มไม่ ไม่ค่อยผ่าน เปรี้ยวไป ไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว แต่ถ้ากินแบบผสมมันน่าจะอร่อย นี่ห่อด้วยสาหร่าย อืม ลุยเลย ลืมเอาตะเกียบมา ที่รัก หยิบตะเกียบให้หน่อยจ้ะ <laughs> ผู้ช่วย <laughs> ดีนะอยู่นะ เออ นี่แหละ ตะเกียบที่ร้านแถมมา นี่ กินเกาหลีมันต้องมีตะเกียบ มา เริ่มที่กุ้ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ลงไปในข้าว ตาลจะยังไม่ห่อนะคะ จะชิมก่อน อืม อืม ผ่านผ่าน อืม อืม อร่อยว่ะ อืม ต้องห่อ แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยจริงนะเนี่ย อืม กุ้ง เนื้อเด้งนุ่มมาก นี่ อืม ขาดกระเทียมนะ มา ลุยเลย อืม อร่อย ลองปูดองค่ะ อืม น้ำจิ้มตอนชิมแบบเพียวๆเปรี้ยว แต่พอกินคู่กับ ทุกอย่างแล้ว โอเค อืม ฉ่ำ อืม ปูดองก็ดี อร่อย อร่อย ต้องไปตำ มาแซลมอนค่ะ แซลมอนน่าจะยังไม่เข้าพริกเข้าเกลือ เพราะเพิ่งเทน้ำดองลงไป ชิมเลย อืม โอ้ อร่อย กุ้งแต่กุ้งดองชนะเลิศ อืม อ้าว ร่วง <laughs> อืม อืม น้ำหวานมากอร่อย มันจะมีดอง ดองซอสเกาหลีแล้วก็ดองน้ำปลานะ อืม ปูเนื้อหวานมาก ยังไม่ค่อยอยากกินข้าว เดี๋ยวอิ่ม แค่เราห่อก็เป็นเกาหลีได้ ขาดกิมจิอะ อืม ซุปมันโอเคอยู่นะ จันเคยเห็นใน เซเว่นเขาจะมีน้ำซอสดอง ซอสดองกุ้งนะคะ ซอสดองเกาหลี ยังไม่เคยลองทำเลย กลัวทำแล้วเดี๋ยวเสีย <laughs> ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ แทะปูมันเนาะ มันตรงแทะขา มา นี่ ห่อแบบสองชั้น ว้ำเลย ผักน้อย กินกับผักแล้วอร่อย จันน่าจะกินแค่นี้ อันเนี้ย น่าจะไม่ไหวแล้วข้าวก็ไม่กินค่ะ อิ่ม <laughs> พอดีเขามาส่ง วันที่กินข้าว ไอ้ตอนที่กินข้าวเสร็จพอดี แต่ไม่กล้าแช่แบบ แช่ไว้ก็เลยต้องกิน แทะปู รีบกินจะไปดูธี่หยด <laughs> จะไปดูลุงยักษ์ อันนี้เขาเอามาห่อ <laughs> อันนี้กินแก้ม ไม่ต่างกัน พอแล้วค่ะอิ่ม ปูหมดแซลมอนหมด เหลือกุ้งไม่เยอะแต่อิ่มแล้ว จะไปดูธี่หยดต่อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ